โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน
เตรียม ออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะ วันนี้วันอะไรแล้วลูก
วันเสาร์วันพุธ
เก่งมากตบมือให้พรหน่อยนะคะ วันนี้วันพุธที่2เดือนกุมภาพันธ์แล้ว เดือนกุมภาพันธ์คือเดือนที่2ของปีนะคะ เดือนแรกก็คือเดือนมกราใช่ไหมคะ เดือนมกราก็คือมันจะมีวันเด็กวันปีใหม่ใช่ไหมคะ เดือนกุมภาก็จะมีวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก
แต่ว่า
รักพ่อรักแม่
แล้ว มีวันเลนไทน์นี่มันเป็นผีด้วยเหรอ
ไม่ใช่นะมันวันนี้ วันฮาโลวีน
เออ
วันฮาโลวีนคือวันผีปล่อยผี แต่ถ้าวันวาเลนไทน์นี่วันแห่งความรัก ครูรักกันชัย ครูรักภพพร ครูรักชุ่ม ครูรักท่อ ครูรักสมยศ ครูรักนิดา เห็นไหมวันแห่งความรัก เด็กๆทุกคนรักคุณครู แล้วก็รักคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ใช่ไหมวันแห่งความรักนะคะ
รัก
ตอนนี้ วันนี้เดือนนี้นะคะคุณครู
ผมก็รักแม่เกดด้วย
เก่งมากลูกอ่ะ
รักเลย
เดี๋ยวเราจะมาดูกันสิคะว่าเราจะรักใครบ้างในครอบครัวของเรานะคะ ก่อนอื่นให้ทุกคนร้องเพลงสวัสดีก่อนอ่ะตอนนี้ยืนขึ้นบ้างยืนขึ้นบ้างจะได้ไม่ง่วงไม่ง่วง
ว่ามันไม่นอนอ่ะ
อ่ะ จำท่าได้ไหมจำท่าได้ไหมอ่ะคุณครู้เคาะจังหวะให้ดีๆทุกคนทำท่านะคะอ่ะเดี๋ยวแถวนี้หันหน้าไปมองเพื่อน
ได
แถวหน้าหันหน้าไปมองเพื่อนอ่ะ นะคะ แถวหลังมองเพื่อนลูกอ่ะพนมมือไว้ก่อน เดี๋ยวทำท่าท่อไหนเพื่อนหนูเพื่อนหนูอยู่ตรงนี้อ้าว1 2 3
สวัสดีสวัสดี
เดี๋ยวก่อนตื่นหรือยังคะเนี่ยตื่นหรือยังคะ ตื่นจากวันตรุษจีนหรือยังคะ
ตื่นแล้วค่ะ
ตื่นแล้วร้องดังๆหน่อยร้องดังๆหน่อย1 2 3
สวัสดีสวัสดี
วันนี้เรามาพบกัน
วันนี้ มาพบกัน
อ้าวเธอและ
เธอ และฉันพบกันและสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
พบ กันแล้วสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีครับเอาใหม่1 2 3
สวัสดีสวัสดี วันนี้เราพบกัน เธอ
เธอ
และฉัน
พบ
พบกันและสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
กันแล้วสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเก่งมากปรบมือให้ ตัวเองหน่อยอ่ะตอนนี้เดี๋ยวทำตามคุณครูบ้างนะคะ คุณครูมีเพลงอยู่หนึ่งเพลงชื่อว่าเพลง ครอบครัวของฉันไหนพูดสิคะ
ครอบครัวของฉัน
ครอบครัวของฉันเดี๋ยวมาร้องตามคุณครูสิลูกอ่ะพร้อมนะ ฉัน ฉัน
ฉัน
ฉัน ที่บ้านฉันมีหลายคน ทุกคนเป็นพี่น้องกันเอาว่าชัยยา บาเร เอาว่าชัยยาบาเร มีพ่อมีแม่ของฉัน ฉัน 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 ที่บ้านฉันมีหลายคน ทุกคนเป็นพี่น้องกันเอาว่าชัยยาบาเร เอาว่าชัยยาบาเร มีพี่มีน้องของฉันใช่ไหมมีพ่อมีแม่แล้วก็มีพี่มีน้องใช่ไหมคะ เดี๋ยวดูซิยังมีใครบ้างนะคะอ้าวฉันฉันฉัน
พ่อแม่คุณตา
ฉัน ฉัน
ฉั
ฉัน
น
ที่บ้านฉันมีหลายคน ทุกคนเป็นพี่น้องกันเอาว่าชัยยาบาเร เอาว่าชัยยาบาเร มี ตามียายของฉันใช่ไหมคะ
แล้วก็ แม่ผมแล้วก็ตากับ
มีใครอีกคะ
มียายกับตา
มียายกับตาไปแล้วใช่ไหมต่อไปปู่กับย่าปู่กับย่า
ผมมีพ่อกับแม่
มีพ่อกับแม่พ่อกับแม่ไปแล้วไงพี่กับน้องไปแล้วไงตากับยายไปแล้วปู่กับย่าบ้างอ้าวหนึ่งสองสาม ฉัน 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 ที่บ้านฉันมีหลายคน ทุกคนเป็นพี่น้องกันเอาว่าชัยยาบาเร เอาว่าชัยยาบาเร มีปู่มีย่าของฉัน ครบยัง
ครบ
ครบแล้ว
มีปูแล้ว
จริงๆยังมีตามีอามีน้ามีป้ามีลุง
มีปูยาย
ยายกับเมื่อกี้คุณครูพูดใครบ้างนะ พ่อแม่
ตา พ่อแม่ยาย
พี่น้อง
พี่น้อง
ยายตา
ย่า
ปู่ย่า
ปู่ย่า ตายาย
คุณลุงคุณป้า
ป้า
คุณน้าคุณอา
อา
ใช่ไหมยังมีอีกไหม เยอะแยะมากมายเลยญาติของเรา
คุณครู
Sit down
นั่งครูครับ
Stand up
พี่ตา
Stand up เฮ้ย stand up คืออะไร
นั่ง
เฮ้ย stand up คืออะไร
ยืน
ยืนแล้วนั่งทำไมยืนสิยืนยืนยืน อ้าว ตบมือให้คุณครูหน่อย ตอนนี้เราร้องเพลงได้หรือยังคะ
ได้แล้ว
ร้องได้ร้องเองหนึ่งสองสาม ที่บ้าน ฉันมีหลายคน ทุกคนเป็นพี่น้องกันเอาว่าชัยยาบาเร เอาว่าชัยยาบาเร มีพ่อมีแม่ของฉัน มีไหมมีใครไม่มีพ่อมีแม่มีไหม อ้าวพ่อแม่ไปไหนอะ สมยศพ่อแม่ไปไหน
คุณครู
สมยศเกิดมาจากดินเหรอ
ครู
หรือเกิดมาจากรูกระบอก
ผมมีพ่อมีแม่แล้ว
มีพ่อมีแม่แล้วคุณครูวันนี้ขออนุญาตใช้ไมค์นะเพราะว่าเสียงไม่มีเลยวันนี้ ขออนุญาตใช้ไมค์
ครับ
เพราะว่าเสียงครูหายไปแล้วเนี่ย
ยังกลัว
เสียงครูหายเลย Sit down sit down sit down
ครูตลกจัง
อารมณ์จังเลยตลกจังเลย
ตลก เรื่องอะไร
ฮัลโหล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  ได้ยินที่คุณครูพูดไหมคะ
ไม่ได้ยิน
เด็กๆได้ยินไหมคะ
ดีครับ
ได้ยินแล้วนะคะดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
สมยศนั่งลงสิลูก เวลานั่งเราต้องนั่งให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ทุกคน ท่องเลขก่อนแถวบนเด็กๆคิดว่าแถวบนนี้เป็นเลขไทยหรืออาราบิกคะ
อาบีกระบี่
อาราบิกเก่งมากนะคะต่อไปแถวล่างนี่คือเลขอะไรคะ
เลขไทยเลขไทย
เลขไทย มองเห็นไหมทุกคนมองเห็นไหมลูก
มองเห็นครับ
1 2 3
1อาราบิก2อาราบิก3อาราบิก4อาราบิก5อาราบิก6อาราบิก7อาราบิก8อาราบิก9อาราบิก10อาราบิก
เก่งมากค่ะคุณครูบอกว่าจะเห็นเลขอาราบิกอย่างนี้ทั่วไปเลยเพราะว่า ตัวเลขอาราบิกเขาใช้กันทั่วไปและในสากลใช่ไหมคะกันชัยตั้งใจเรียนหรือเปล่า เดี๋ยวคุณครูจะบอกคุณย่าจ๋านะ กลัวไหมกลัวคุณย่าจ๋าไหม ไม่กลัวอุ้ยโน่ด้วยเหรอโน่ด้วยเหรอเป็นลูกครึ่งภาษาไทยอังกฤษเหรอ อ้าวต่อไปเริ่มเลยค่ะ
1 ไทย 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 สี่ไทยห้าไทยหกไทยเจ็ดไทยแปดไทยเก้าไทย10ไทย 2ไทย 2 ไทย
เก่งมาก
5ไทย
เก่งมาก
7ไทย
เฮ้อ
7ไทย
7ไทย
ไทย 6ไทย
6ไทย
5ไทย
5อะไรคะ
5อาราบิก
5อาราบิก
8อาราบิก
8อาราบิก
9 อาราบิก
9อาราบิก
2 อาราบิก
2อาราบิก
1 อาราบิก
1อาราบิก ดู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 
4
4อาราบิกเก่งมากทุกคนปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากนะคะ ตัวเลขภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า number
Number.
ออกเสียง number
Number.
Again. Again คืออีกครั้งหนึ่ง again. Number.
Number.
คุณครูบอกว่า again อีกครั้งหนึ่งก็บอกว่า number number again number สิลูก again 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 number
Again number.
โอเค very good อ่ะ ต่อไปนะคะคำพื้นฐานของเด็กประถมวัยนะคะ เด็กๆทุกคนก็คือเด็กประถมวัยนั่นเองนะคะ คุณครู คุณครู
คุณครู
นักเรียน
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 โรงเรียน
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 บ้าน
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 วัด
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 ครอบครัว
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 มีรอเรือต้องกระดกลิ้นหน่อยเลยครอบครัว
ครอบครัว
คุณพ่อ
คุณพ่อ
คุณแม่
คุณแม่
พี่
พี่
น้อง
น้อง
อ่านเองหนึ่งสองสาม ดัง
คุณครู นักเรียน นักเรียน โรงเรียน ครอบครัว วัดคุณครูวัด วัด ครอบครัว คุณพ่อ คุณแม่ คุณพี่น้อง
คุณพี่น้องแหมคุณพี่น้องครบเลยอ่านจบไปนะแต่ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ ใครที่ไม่ค่อยมองกระดานเวลาคุณครูสอนเนี่ย เอาตาไปมองนอกห้องนะคะ แล้วก็อ่านมั่วไปเลยเนี่ย จะจำอะไรไม่ได้เลยนะ ถ้าเวลาครูสอนแล้วเธอไม่ค่อยฟังเนี่ย ต้องฟังครูด้วย แล้วก็ตาก็ต้องมองที่ไม้ที่คุณครูชี้นะคะ ต่อไปเราหันมามองตรงนี้ลูก The family the family
The family.
ออกเสียง the family.
The family.
The family คือ family คือครอบครัวนะคะ My family ถ้าเป็น my family ก็คือครอบครัวของเรา
พ่อมีอาหารด้วย
อย่าเพิ่งไปลูก อย่าเพิ่งมองตรงอื่นนะคะ มองตรงในส่วนที่คุณครูสอนก่อน ทุกคนมองในส่วนที่คุณครูสอนแล้วทุกคนจะเข้าใจ นะคะThe family
The family.
ก็หมายถึงว่าครอบครัวคำว่าครอบครัวภาษาอังกฤษว่า family.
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 โอเค very good นะคะ อันนี้ เด็กๆทายสิคะว่าใคร คุณย่าเก่งมากเลยปรบมือให้พระพรหน่อย ถ้าใครจำตัวอักษรที่คุณครูสอนได้คำพื้นฐานของปฐมวัย ทุกคนจะอ่านได้ ทำไมถึงอ่านได้เราใช้ความจำแต่เราไม่ได้ใช้ การสะกด นะคะ เราใช้ทักษะในการจำโดยใช้ตาเรานี่แหละมอง แล้วเราก็จำ แต่เราสะกดไม่เป็นนะคะอ่ะ Grandmother
Grandmother.
Grandmother
Grandmother.
Grandmother คือใครคะ
ย่า
คุณย่าจ๋า <laughs> คุณย่าจ๋าเหรอไม่ใช่คุณยายจ๋าเหรอ ต่อไป
คุณตา
อะไรเอ่ยคุณปู่ คุณย่าก็ต้องมาคู่กับคุณปู่ grandfather
Grandmother.
Grandfather
Grandfather.
Grandfather คือใครคะ
ปู่
คุณปู่ สมยศนั่งให้เรียบร้อยก่อนลูกไม่ยืดขายืดอย่างนั้นนะหันหน้ามาทางนี้ ถ้าหนูมองอย่างนั้นสายตาหนูเอียงพอดีพอดีกลับบ้านตาเหล่พอดีเลยนะ อ้าว grandfather
Grandmother.
คือใครคะ
ปู่
คุณปู่ ต่อไปทายสิใครเอ่ย
ย่า
คุณยายจ๋านั่นเองใช่ไหมกันทายคุณยายจ๋า grandmother
Grandmother.
Grandmother
Grandmother.
คือใคร
ยายจ๋า
คุณยายต่อไป grandfather
ปู่ ปู่
grandfather
Grandfather.
คุณตา คุณย่าคุณปู่คุณยายคุณตานะคะ
คุณครู
ฮะ
ที่บ้านผมก็มีคุณปู่
คุณปู่นะคะอ่ะคุณย่ากับคุณปู่คือพ่อแม่ของใคร
พ่อแม่ของผม
พ่อแม่ของใครคุณย่าคุณปู่คือพ่อแม่ของใคร ไม่ใช่ คุณย่าคุณปู่ก็คือพ่อแม่ของพ่อของเรา นะคะ พ่อแม่ของพ่อของเราเห็นไหมคะคุณพ่อ father father ออกเสียง father again father father โอเค very good นะคะ คุณย่าคุณปู่ก็คือคุณพ่อคุณแม่ของใครตอบสิคะลูก ของใครคะ
ของผม
ของพ่อเราก็คือ father
ครู
grandfather grandmother ก็คือ
คุณครู พ่อผมก็มีพ่อสองคน
เลอโอ้โหดีจังเลยกันใช้ได้เปรียบนะเนี่ยมีพ่อทั้งสองคนเนี่ยคนอื่นเขามีคนเดียวเอง นะดีไหมคุณพ่อใจดีไหมคะ ใจดีนะคะอ่ะ คุณครูถามก่อนเดี๋ยวเราตอบนะคะ คุณย่าคุณปู่คือพ่อคือแม่กับพ่อของใครคะ ของพ่อเรานั่นเองนะคะ ย่ากับปู่คือพ่อกับแม่ของพ่อเรานั่นเองนะคะ
พ่อเรา
พ่อเราภาษาอังกฤษว่า father
ไป
father
ไป
father
ไป
ออกเสียง father again father โอเค very good นะคะอ่ะมาดูฝั่งนี้มั่ง คุณยาย คุณตา คือแม่กับพ่อของใครคะ เก่งมากค่ะ ปรบมือให้นิดาหน่อยค่ะ ตบดังๆเลย เร็ว เพื่อนตอบถูกต้องตบดังๆเลย คุณยาย คุณตาก็คือ คุณพ่อคุณแม่ของคุณแม่นั่นเอง คุณแม่ mother
พ่อมียายจ๋าแล้วก็พ่อออด
จ้ะอ่ะ mother
พ่อเด้อ
mother
พ่อเด้อ
again mother
พ่อเด้อ
again mother
พ่อเด้อ
mother ก็คือ
แม่
แม่นั่นเอง คุณแม่สวยไหมเนี่ย
สวย
สวยมากเลย คุณแม่สวยมากเลยนะคะอ่ะฝั่งสีน้ำเงิน เด็กๆเห็นไหมคะ สีน้ำเงินเห็นไหมสีน้ำเงินภาษาอังกฤษว่า blue นะคะ very good สีน้ำเงินภาษาอังกฤษว่า blue อ่ะฝั่งสีเขียวภาษาอังกฤษว่าอะไรสีเขียว green very good นะคะ blue กับ green คือคนละฝั่งกันแล้ว blue คือฝั่งย่ากับปู่ green คือฝั่งยายกับตา ใช่ไหมคะเห็นไหมอ่ะตอนนี้คุณครูย้อนถามอีกกันชัยกินขนมเปี๊ยะวันตรุษจีนไหมคะ อ้าว grandmother grandfather นะคะ ก็คือย่ากับปู่นั่นเอง ก็คือพ่อกับแม่ของใครคะ พ่อก็คือ father นะคะ ส่วน grandmother ก็คือยาย grandfather คือตา เป็นพ่อกับแม่ของใครคะ
แม่
แม่ แม่ภาษาอังกฤษว่าไงคะ
เด้อ
mother
มาเถอะ
อ๋อแม่กันชัยชื่อ yellow เหรอ ฮะ แม่กันชัยชื่อแม่เหลืองเหรอ Mother mother คือใคร แม่ออกเสียง mother แม่
มาเถอะแม่
mother แม่
มาเถอะแม่
mother แม่
มาเถอะแม่
father พ่อ
มาเถอะพ่อ
father พ่อ
มาเถอะพ่อ
โอเคนะคะ grandmother grandfather ปู่ย่า grandfather grandmother ยายตา father คือ
ยายตายายพ่อ
mother คือ
แม่
โอเค ตบมือให้ตัวเองหน่อย ดังๆเลย ตบมือดังๆเลย เก่งมากนะคะ ตอนนี้ต่อไป พ่อกับแม่นะคะ พ่อกับแม่ เกิดใครขึ้นมา ลูกอะไรคะ
ลู
ลูกอะไร
กชาย
ลูกชายกันชัยเป็นลูกชายหรือลูกสาว
ลูกชาย
ลูกชายเพราะความเป็นลูกชายหรือลูกสาวคะ
ชาย
ฮะ ลูกชาย <laughs> จะเป็นทั้งลูกชายลูกสาว อ่ะ กันชัยเกิดเป็นกันชัยและมีพ่อมีแม่เกิดเป็นกันชัยก็คือลูกชายลูกชายภาษาอังกฤษว่า อ่า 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 จำได้ไหม
เป็นไทย
กันชัย <laughs>
เป็นไทยเป็นไทย
เกิดเป็นกันชัยแล้วกันแต่เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวทุกคนจะเริ่มงง พ่อกับแม่ ออกลูกมาเป็นลูกชายออกลูกมาเป็นลูกสาวนะคะเริ่มมีสมาชิกในครอบครัวยัง มีแล้ว ถ้า ลูกชายออกก่อน ก็คือ ถ้ามีลูกสองคนนะฟังดีนะ ถ้าพ่อแม่มีลูกสองคน คนหนึ่งเป็นผู้ชาย
คนหนึ่งเป็นผู้หญิง
ออกมาคนแรกคือผู้ชายออกมาคนที่สองคือผู้หญิง คนผู้ชายจะมีศักดิ์เป็นพี่หรือน้อง
ผมเป็นพี่
เป็นอะไรคะ เป็นพี่เก่งมาก
คุณครู ผม
ผู้หญิงจะเป็นพี่หรือเป็นน้องคะ
เป็นน้อง
เป็นน้องเก่งมาก
คุณครูครับ
ฮะ
ยายผมตั้งชื่อผมว่าพี่แล้ว
แล้วอ๋อหนูเป็นพี่แล้วเหรอดีมากค่ะตอนนี้ฟังนะคะ ในครอบครัวของเราเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยใน Family ของเราเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยนะคะ แต่ว่าคุณครูจะดูซิว่า มีใครอีกที่ยังหลงเหลืออยู่บ้าง ดับไปแล้วไมโครโฟนครูได้ยินคุณครูพูดไหมเนี่ย
ไม่ได้ยิน
เอาไม่ได้ยินหูตึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้ยิน
เดี๋ยวเอาไม้แค่หูหน่อยไหม ยังมีอีกหลายคนนะคะ คุณลุง
คุณลุง
คุณป้า
คุณป้า
คุณอา
คุณอา
คุณอาผู้หญิง
คุณอาผู้หญิง
คุณอาผู้ชาย
คุณอาผู้ชาย
คุณลุง
ลุง
คุณป้า
ป้า
คุณน้า
คุณน้า
คุณน้าผู้หญิง
คุณน้าผู้หญิง
คุณน้าผู้ชาย
คุณน้าผู้ชาย
ใช่ไหมยังมีเยอะเลยนะคะ
มี
ลูกชายลูกสาวเนี่ยก็สามารถเป็นพี่เป็นน้องได้แล้วแต่เรา
เป็น 10 ล้านเลย มีเป็น10ล้านเลย
ถ้าผู้หญิงเกิดก่อน ถ้าผู้หญิงเกิดก่อนผู้ชายเกิดทีหลัง เราจะเรียกใครว่าพี่ เรียกผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
เรียกผู้หญิงว่าพี่เรียกผู้ชายว่า
พี่
เป็นน้องนะคะ ไหนใครมีพี่น้องบ้างยกมือ
ผม
โอ้โห มีน้องชื่ออะไรคะ
พี่เกม
มีพี่เกม ไม่มีลูกคนเดียวก็เป็นลูกคนเดียวมีอะไรมีพี่ไหม
คุณครูเก่งครับ
ไม่มี อย่าใส่หน้าลูกให้ตอบค่ะหรือ
คุณครูเก่งครับ
ไม่มีค่ะไหนพูดสิคะ
ครูเก่งครับ
ค่ะ
ครูเก่ง
อ้าวพ่อมีพี่ไหม
ครูเก่ง
มีน้องไหม
โอเคครับ
อ้าวกันชัยเวลาคุณครูสอนอยู่กันชัยต้องให้เกียรติเพื่อนด้วยนะ
ผมมีพี่เกมกับพี่เอ็มแล้วก็พี่บางปิง
โอเค เก่งมากทีหลังตอบให้หมดเลยนะคะแล้วครูถามคนอื่นกันชัยอย่าเพิ่งพูดแทรกรู้เรื่องไหมลูก ต้องให้คุณครูถามคนอื่นมั้งนะ สมยศว่าไง มีพี่ไหมคะ มีพี่ชื่ออะไรคะ สมชายกับใคร จันนะคะหนูมีพี่ไหมคะ
ไม่ใช่จันพี่จัน
นิดามีพี่ไหมลูก
พี่จันไม่ใช่พี่จัน
มีน้องไหมคะไม่มีเลยลูกคนเดียวใช่ไหมคะ
ที่บ้านผมก็ไม่มีน้อง
ค่ะค่ะค่ะอันนี้ พอเข้าใจหรือยัง Family ก็คืออะไร Family คืออะไร Family คืออะไร Family คืออะไร
แฟมิลี่ปู่
Family คืออะไร
ยายยาย
อ้าวอ้าวอ้าว Family คือ
ปู่
ครอบอะไร
ครอบครัว
เอาใหม่ Family ครอบครัว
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 Family ภาษาอังกฤษก็คือแปลว่าครอบครัวนั่นเองนะคะ ครอบครัวเรามีใครบ้าง
มีคุณย่า
ย่าคุณย่า
คุณปู่
คุณปู่
คุณยาย
คุณยาย
คุณตา
คุณตา
คุณแม่
คุณพ่อ
คุณแม่
คุณแม่
คุณพ่อ
คุณลูกชาย
คุณแม่จ๋า
คุณลูกสาวนะคะตอนนี้เดี๋ยวทุกคนเนี่ยคุณครูจะให้วาดภาพ นะคะอยากวาดภาพใครในนี้วาดมาหนึ่งภาพเดี๋ยวคุณครูจะแจกใบงานกิจกรรมให้นะคะส่วนวันนี้คุณพอเข้าใจหรือยังว่าเรามีครอบครัวมี Family มีใครบ้าง เข้าใจยัง อันนี้ใคร
พ่อ
คุณลุง
คุณลุง
คุณป้า
ป้า
คุณอาผู้ชาย
อา
คุณอาผู้หญิง
คุณอาผู้หญิง
คุณลุง
คุณลุง
คุณป้า
คุณป้า
คุณน้าผู้ชาย
คุณน้าผู้ชาย
คุณน้าผู้หญิง
คุณน้าผู้หญิง
อันนี้ก็คือ Family ของเราครอบครัวของเราพอเข้าใจไหมลูก เดี๋ยวเราเลือกมาตัวละคร ในครอบครัวของเรา
คุณครู
คนใดคนหนึ่งวาดภาพและระบายสีมาส่งคุณครูนะคะ
ผมเอาเป็น
อันนี้ยังกันชัยฟังครูนะเวลาครูสอนในเรื่องอะไรกันชัยต้องฟังเรื่องนั้นก่อน ถ้ากันชัยไม่ฟังเรื่องที่คุณครูสอนแต่กันชัยไปดูภาพอันนี้มันไม่ใช่ไงเดี๋ยวมันจะยิ่งไม่เข้าใจ ครูกำลังสอนเรื่อง Family อยู่ Family คืออะไรนั่นเอง
ครอบครัว
เก่งมาก Family ก็คือครอบครัวบุคคลในครอบครัวมีใครบ้างล่ะอันเนี้ยกันชัยเข้าใจหรือยังลูก กันชัยตอบคุณครูสิบุคคลในครอบครัวเนี้ยมีใครบ้างที่คุณครูสอนเนี่ยมีใครบ้าง
มีคุณลุง
คุณลุงแหละมีใครอีกทุกคนอย่าตอบนะคุณอะไรคะ
ป้า คุณป้า
คุณป้ามีใครอีกคะ
แล้วก็คุณพ่อ
คุณพ่อ
แล้วก็คุณ
คุณอาผู้ชาย
อาผู้ช
คุณอาผู้หญิง
อาผู้หญิง
อ่ะ คุณลุง
คุณลุง
คุณป้า
คุณป้า
คุณ
แม่ คุณปู่
คุณน้าผู้ชาย
คุณน้าผู้ชาย
คุณน้าผู้หญิง
คุณน้าผู้หญิง คุณยาย
คุณย่า
คุณย่า คุณปู่
คุณปู่
คุณย่า
คุณยาย
คุณตา
คุณตานะคะ คุณครูก็จะคอยทวนให้ แต่ว่าคำภาษาอังกฤษบางคำ เด็กๆต้องหัดจำและเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันเยอะเกินไปเธอก็จะจำไม่ได้นะคะ เอาที่จำได้ อย่างเช่น grandmother grandmother grandfather grandmother หมายถึงย่ากับยาย grandfather ก็คือปู่กับตานะคะ เดี๋ยวถ้าลึกรายละเอียดมากกว่านี้ นะ เราต้องไปเรียนในชั้นสูงๆมากขึ้นแล้วเราจะเริ่มเข้าใจนะคะ ส่วน father ก็คือ father คือใครคะ father คือใครลูก
คุณพ่อ
คุณพ่อ mother คือใครคะ
แม่
โอเค ให้รู้แค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ จบการหน่วยจบการจัดประสบการณ์สอนหน่วย family ก็คือครอบครัวนั่นเองนะคะ ออกเสียงทุกคน family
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 family แปลว่า ครอบครัวนะคะทั้งหมด
ครอบครัว
ยืนขึ้น ร้องเพลง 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 ครอบครัวอีกรอบหนึ่ง จำได้ไหมค่ะจำได้ไหม
ได้
เริ่มเลย 1 2 3 ฉัน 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 ที่บ้านฉันมีหลายคน ทุกคนเป็นพี่น้องกันเอาว่าชัยยา บาเร เอาว่าชัยยาบาเร มีพ่อมีแม่ของฉัน อ้าว ฉัน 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 ที่บ้านฉันมีหลายคน ทุกคนเป็นพี่น้องกันเอาว่าชัยยาบาเร เอาว่าชัยยาบาเร มีพ่อพ่อแม่ไปแล้วเอาใครมั่ง
แล้วก็คุณย่าคุณตา
คุณย่าคุณปู่ของฉัน ฉัน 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 ที่บ้านฉันมีหลายคน ทุกคนเป็นพี่น้องกันเอาว่าชัยยาบาเร เอาว่าชัยยาบาเร มีตามียายของฉัน เหลือพี่กับน้องหนึ่งสองสามฉัน ฉัน ฉัน ที่บ้านฉันมีหลายคน ทุกคนเป็นพี่น้องกันเอาว่าชัยยา บาเร เอาว่าชัยยา บาเร มีพี่มีน้องของ เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย หันหน้าไปทางท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเก่งก็เสริมประสบการณ์เด็กๆด้วยกิจกรรม หน่วยครอบครัว หรือ Family นะคะ เด็กๆออกเสียง Family Family คืออะไร คืออะไร คือครอบครัวนะคะ คุณครูเก่งก็ขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับเพจปฐมวัยคุณครูเก่งโรงเรียนวัดท้ายหาดด้วยนะคะ และฝากเป็นกำลังใจให้ เป็นกิจกรรมการจัดประสบการณ์สอนของระดับปฐมวัยโรงเรียนวัดท้ายหาดของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ เด็กๆบ๊ายบาย
ใส่หน้ากากปิดไว้ ในยามที่เราเจอกัน สนิทหรือเปล่าไม่สำคัญ ขอเราป้องกัน ฉันเธอสบายใจ โอ้หน้ากากใส่แล้วหน้ากากผ้าซักแล้วมาใช้ไหม ใช้ให้ติด นิสัยไม่ว่าเจอใคร ใส่ทุกครั้งดีอาย